สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ ในช่วงเช้าหลายวันที่ผ่านมานี้สิ่งที่ปรากฏขึ้นในตอนเช้าแล้วก็จางหายไป นั่นก็คือหมอกนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกเย็นสบายดีโดยที่ไม่รู้สึกแสบตาด้วยค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าหมอกหนานั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นได้ค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้สภาพอากาศจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าขณะนี้มวลอากาศเย็นและลอกใหม่จากจีน ซึ่งมีความเย็นอยู่ในระดับปานกลาง ได้แผ่ปกคลุมลงมาถึงที่บริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วนะคะ โดยคาดว่าจะแผ่ปกคลุมลงมาถึงบริเวณภาคอีสานของไทยในวันพรุ่งนี้ จึงทำให้บริเวณภาคอีสานนั้นจะมีอากาศหนาวเย็นลงและก็มีลมแรง โดยอุณหภูมิในรอบนี้จะลดลงตั้งแต่ สองถึงสี่ องศานะคะ ส่วนที่บริเวณภาคใต้ค่ะ ระยะนี้นะคะมวลอากาศเย็นนั้นจะส่งผลให้กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งก็จะทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ระยะนี้ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ดังนั้นประชาชนที่อาศัยอยู่ตามบริเวณชายฝั่งก็จะต้องระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าสู่ฝั่ง ในส่วนของชาวเรือนะคะ ก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ มาตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละภาคระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันบ้างค่ะ ที่บริเวณภาคเหนือจะมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะคะ บริเวณตอนบนของภาคอากาศหนาว ส่วนทางตอนล่างของภาคอากาศเย็น อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดระหว่าง สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส สวัสดีค่ะ